ทุกคนนะคะเข้าสู่การเดินทางของ XS series ณ บัดนี้ค่ะ และตอนนี้นะคะต้องขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณอโนไทยเวชยากร กรรมการผู้จัดการบริษัท Dell Corporation ประเทศไทยจำกัดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับสื่อมวลชนแล้วก็ผู้มีเกียรติที่เคารพทุกๆท่านนะครับผมอโนไทยเวชยากรนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Terminal 21 นะครับวันนี้เป็น Terminal พิเศษพิเศษจริงๆนะครับที่จะต้อนรับสายการบินพิเศษกับ XPS 13 ของเราในค่ำคืนนี้นะครับก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่กับพวกเรานะครับชาว Dell ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันที่พวกเราเนี่ยมีความตื่นเต้นและก็ภาคภูมิใจเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าโน้ตบุ๊กหรือ Ultrabook ตัวนี้ไม่ธรรมดานะครับแต่ก่อนที่จะมาดูรายละเอียดกันว่าเจ้า Ultrabook ตัวนี้เนี่ยมันไม่ธรรมดายังไงนะครับถึงแม้ว่าจะเป็นน้องใหม่ในตลาด Ultrabook เมืองไทยแต่ว่าเป็นน้องใหม่ที่มาแรงนะครับแซงโค้งแล้วก็มาเหนือเมฆนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามาแรงแซงโค้งแล้วก็มาเหนือเมฆอย่างไรผมมี VTR สนุกๆนะครับจากการที่เราไปเก็บรายละเอียดนะครับกับลูกค้าจริงๆเลยว่าเขา feedback ยังไงในการที่ได้เห็นสินค้า Ultrabook ตัวใหม่ Dell XPS 13 จาก Dell เชิญรับชมเลยครับ
We're here in San Francisco, and we're going to put the Dell XPS 13 to the test against its competitors. This is the Ultrabook Challenge.
That's real carbon fiber?
Yeah.
Feels so natural in your hand. Concave T, your finger kind of falls right into it.
I want you to tell me which one you think is the best.
This is the one.
Choose the Dell.
Right on.
Really? Yeah. I took the Ultrabook Challenge and I chose the Dell. I chose the Dell.
And I also chose the Dell.